นี่พี่น้องมุงข้าวเจ้าตักน้ำเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ใส่คักเลยเนาะน้ำเนาะ
ใส่ขักอะไรโอ้ น้องอาเบลกับน้องกะพี่น้องเนาะสาวงามเผ่าบรู
นี่แหละ แม่นี่แหละคือว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมจริงๆเลยแบบนี้
แมน
คักเลยเนาะน้ำเนาะ
น้ำนี่บริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์ข้าวเจ้าบ่เนี่ย
บ่
มีแต่กินน้ำกินกับใส่ตัวนี้เลยป่ะ
หกขนาดทางไปอัน
โคตรยากเลย
เอาบ่คนทางป่านี่ เอาบ่คนทางป่า
เอา เอา
โอ้สิเอาไพ่ระวังทีมงานมาคอยนี่มาทางป่าซอย
ไผก็ได้
ไพ่ก็ได้ บอกแล้วแหละเขาเจ้าบ่ฮู้ซื่อ
เลือกเลย
จะเอาไพ่มาทาง
เลือกไงเพื่อนมาทาง
เอาบาวบุญตาบ่
แล้วก็เอาไว้เลยนะ
เอา
เอาบาวบุญตาเนาะ
เอาไว้เลยแล้วเนาะ
บาวบุญตามาทางซอยนี่เด้อเพิ่นว่า
ได้
เดี๋ยวว่าสิให้ FC บ่าวสัญญาก็ได้ กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง ตอนนี้เฮาพอผู้สาวคนงามเนาะพี่น้องถือว่าสาวอาเบลเนาะอยู่บ้านปะต่อยพี่น้องเมืองนองเนาะ เฮาสิไปเบิ่งวิถีชีวิตของน้องเขาเจ้าจะตักน้ำพี่น้องน้ำถือว่าใสๆเฮามากับอาจารย์บุญตาและก็ ทั้ง สองบ้านนาสแนลพี่น้องเนาะไปหับชมนำกันเลยพี่น้องสบายดีผู้สาว
สบายดี
เจ้าซื้อหยังเนาะ
ชื่อเบล
ซื้อเบลโอ้สาวเบลคนงามบ้านหยังก่อนนี่ฮะ
บ้านปะโตย
บ้านปะต้อย ใกล้บ่หนองมุงตักน้ำ
บ่ได้ไกลปานใด
บ่ได้ใกล้ ทางใดทางใด
ทางพู้น
โอ้น้ำลงมาจากผู้นี้
<laughs> แม่
โอ้ เมื่อคืนนี้จะไปบุญอยู่บ่เมื่อคืนนี้
ไป
ม่วนอยู่บ่
ม่วน
ไปกับไผไปกับไผ
ไปกับเอื้อย
โอ้อย่าว่าไปกับผู้บ่าว
<laughs> บ่มีผู้บ่าว
ตอนนี้น้องจักปีแหละ
16 ปี
16 ปีโอ้ สาวผู้ดีงามนะพี่น้องนี่16 ปีเนาะ สาวเบลคนงามบ้านปะต่อยเนาะ บ่าวสัญญามาครั้งแรกพี่น้องเอ้ยมาเห็นเพิ่นผู้สาวส้นเผาบรูบ่ทางนี้บรูมังกองบ่
แม่น
โอ้จะเป็นผู้สาวงามเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นผู้สาวงาม ตอนนี้เฮาสิไปตั้งน้ำกับสาวอาเบลคนงามเนาะ ท้าไผน้องนี่ ท้าไผ ท้าคู่โอ้นี่พี่น้องสาวเบลคนงามอายุ16 ปีพี่น้องเข้าโรงเรียนห้องยังน้อง
ออกแล้ว
ออกแล้วเข้าห้องยังเกาะ
ห้อง ม.2
ห้องม.2เพิ่นเข้าห้องม.2พี่น้องเพิ่นว่าออกแล้วเนาะเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่อันอยู่ไสเกาะ
อยู่บ้านตังอะไหล
ตังอะไร
อยากจุบเลยอยู่บ้าน
โอ้
ไปก็ยังประตู
อยู่ตังอะไรเนาะ
เย้
อย่างซาๆหน่อยนึง
โอ้ นี่เฮาจะอันไปตั้งน้ำกับน้องๆเพิ่นเนาะจ้าเนาะ
แม่น
ทางช่องอาจารย์บุญตาและอาจารย์ยังเกาะบรรณสแนลเนาะ
บ่าวผู้ไทย
แม่นมาผู้ไทยบ้านนาชาแนล
บ่าวผู้ไทยบรรณสแนล
มื้อนี้ครั้งแรกได้พอสาวบันป่าไปตักน้ำอยู่ไสเนาะ
แม
สาว่เบลกับสาวหยังนี่ก็
น
สาวกาตี้
สาวกะตี้เนาะ
สาวหยังเกาะ
สาวกะกะซื่อๆก็ได้
สาวกะเนาะโอ
สาวกะเนาะสาวกะอายุจะจักปีสาวกะ
้
18 ปี
โอ้อายุสำคัญเลยกับข่อยได้นี่
มีแต่ผู้งามเนาะ
นี่แต่ผมงามๆเนาะ สาวกะอายุ18 ปีแล้วก็สาวอาเบล
18สีขาวคือกันเนาะ
เจ้าฮะ
บ่ เจ้านะสำคัญเลยเนาะ
18สีขาวคือกัน
ไป
โอ้ใกล้บ่หนองน้ำ
บ่ได้ไกลปานใด
บ่ได้ใกล้ปานใดน้อง
โดย
โอ้บ่ได้ใกล้ปานใดพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ
ใกล้ๆเนาะ
แต่ว่าออกมาพี่มันจะเป็นทางย่างเนาะจันเนาะ
แม่นเป็นทางดำ
ทางดำ ทางดำ ทางบ้านบ่าวสัญญาเขาเอิ้นว่าทางย่างเนาะทางนี้จะเป็นทางดำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ทางยางทาง
แต่ว่าบอนไปตักน้ำน้ำไหลลงมาจากภูเขาพี่น้องเนาะ
น้ำธรรมชาติติน้ำ
โอ้น้ำธรรมศาสตร์ติน้อง
แม่น
อาบอยู่ไสอาบ
เอาไปอยู่นี่
อาบก็อยู่นี่
น้ำนี่เลย
กินก็อยู่นี่โอ้โดย
อ๋อ
อาบก็อยู่นี่กินก็อยู่นี่พี่น้องเพิ่นว่าน้ำใสใสใสงามคือน้องเพิ่นหั่นแหละเนาะ
ทางงามเนาะ
งามคือน้องทั้งสองเลยเนาะ
ว่าน้ำงามสำได้กับเบิ่งน้องนี่ก็ฮู้แหละพี่น้องเนาะ ซาเบล น้ำกินก็อยู่นี่น้ำใสก็อยู่นี่ โอ้น้ำใจก็ใสสำกันเลยแม่นบ่ โสดบ่หรือบ่โสดเดี๋ยวนี้
โสด
จักเปอร์เซ็นต์
100
100 ป้า100%แบ่งให้
100%
FC คอยได้บ่50ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ซาเบล
แบ่งให้ทีมงานเฮาเนี่ยได้บ่
โอ้ นี่พี่น้องทางลงทางลงบ่นี่ฮะ
แม่น
โอ้นี่จะเป็นทางลงพี่น้องเนาะ
โอ้ทางลงเนาะ
ป้าเท่าพี่น้องทางลงของ ผู้สาว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเหมือนกัน
ผู้สาวเบลกับผู้สาวกะเนาะ น้ำ จะเป็นบอนตักน้ำบอนอาบน้ำเนาะสาวกะ
แม่น
โอ้ โอ้จะเป็นอันหอมผู้บ่น้องอันนี้ จะเป็นหอมผู้เนาะ คือว่าหยังกัน นี่จะเป็นหอมผู้
เป็นดินเนาะ มันจะเป็นดินเป็นป่าเนาะ
ป้าเท่าพี่น้องบอนอาบน้ำกันนี่เลยเนาะน้องเนาะ
แม่น
มันจะไล่มาแต่ใช่นี่ฮะ
ใส่น้ำนี่เลยโอ้
ไล่มาจากทางพุ่นแหละ
โอ้โทเห็นหอดป้าพี่น้องเอ้ยเด็ด บ่สัญญาสิไปแบบไหนนี่เนาะ
โอ้นำธรรมศาสตร์เลยเนาะอาจารย์เนาะ
น้ำใสงามเลยเนาะ
รถลงไปเลย
โอ้ ใช้บอนตักน้ำ เฮ้อ
นี่
โอ้จะเป็นน้ำใสสะอาดเหมือนน้ำใจน้องเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
นี่ เหมือนน้ำใจน้องเลยเพิ่นว่า น้ำกินบ่นี่
แม่น
จะออกมาแต่ลืบหินพี่น้องเนาะ จะออกมาแต่ลืบหินน้ำกิน
โอ้พี่น้องน้องๆเป็นมาตักน้ำเนาะ
เออเจ้าบ่ได้ป้นกันเนาะน้องเบลเนาะ
น้องเบลกับน้องกะ
โอ้
ตักน้ำมัน โอ้น้
ใช้บ่อนอาบน้องเบล
ำไหลค่อยๆพี่น้อง
นี่
ไหลออกจาก
โอ้จักโมงบ่จะมาอาบน้ำนี่
ค่อยๆ
4 โมงเมื่อไปเวียก
4 โมง ประมาณ4 โมงเพิ่นว่า
ดินเนาะ มาอ้อมๆนี่เลย
นี่คือน้องตักน้ำเนาะ
อ้อมเสื้อใหม่ให้มันไล่ลง
นี่ อยู่ทางนี้มันนะฮะ
นี่พี่น้องมุงข้าวเจ้าตักน้ำเนาะจ้ะเนาะ
แม่
ใส่ขากลีเนาะน้ำเนาะ
ใส่ผักอะไรโอ้ น้องอาเบลกับน้องกะพี่น้องเนาะสาวงามเผ่าบรู
นี่แหละ แม่นี่แหละคือว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมจริงๆเลยแบบนี้
แมน
ผักลีเนาะน้ำเนาะ
น้ำนี่บริสุทธิ์บ่บริสุทธิ์ข้าวเจ้าบ่เนี่ย
บ่
มีแต่กินน้ำกินกับใส่ตัวนี้เลยป่ะ
แม่น
โอ้จะไหลลงมาเลยเนาะ
โอ้ พี่น้อง ใส่ดีพี่น้อง
ไหลลงมาจากหอมฮีนเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะใส่แบบมัน ย่ำเดือนสี่เดือนหาก็มีบ่ย่ำแรง
มี
มีแห้งอยู่บ่
บ่ได้แรงปานใดมันสิแห้งเลย
มันสิซาลดนิดหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
แสดงว่าอันตลอดปีเลยเนาะน้ำนี่เนาะมันบ่แห้งเนาะ
โดย
โอ้คักอยู่เด่นพี่น้อง
คักก็เลยพี่น้องเอ้ย ทั้งสาวๆเพิ่นตั้งน้ำกินเนาะ
นำธรรมศาสตร์เลย
ผู้สาวในบ้านนี่มีหลายบ่น้อง
หลาย
จักคน
หลายหลายคนคือกัน10ปลาย
10 ป้าย
โอ้หลายคนโอ้
แม่น
โอ้หาบ่งามทอสุเจ้าสองคนเนาะ สุเจ้าสองคนงาม
งามเนาะสาวเบลกับสาวกะนี่เนาะ
สาวเบลกับสาวกะงามแบบธรรมชาติพี่น้องเนาะ
งามแบบบ่ได้เสริมบ่ได้แต่งพี่น้องเอ้ยงาม
แมน
แม่
งามแบบธรรมชาติ
นี่พี่น้องมองตักน้ำเนาะ จะใส่จริงๆเลย โอ้พี่น้องเอ้ย บ่น่าเสือว่าสิใส่ปานนี้
ตัวนี้
โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย น้ำนี่แบบบ่ได้เสียเงินบ่ได้เสียคำในน้ำธรรมชาติพี่นะ
แมน
บ่คืออยู่ในเมืองไปซื้อเอานะ
ถ้าว่าทางเฮานี่จะเสียเนาะจะซื้
ซื้อน้ำกิน
อน้ำกินซื้อน้ำกินน้ำใส น้ำอาบก็จะใส่จิงลิงพี่น้องเอ้ย สาวงามบ้านป่า มันจะเปลี่ยนกันตักเนาะคนหนึ่งตักเต็มแล้วคนหนึ่งเนาะจันเนาะ
แม่น แม่ ว้าน้ำใสใสเลย
ทางทีมงานพี่น้อง
สวัสดี
สบายดีสบายดีเด้อ FC บ่าวสัญญาเด้อสบายดี
นี่คือส่องบ่าวผู้ไทยบรรณสแนล บ่าวบุญตาบ้านนอก
เผ่ามังกร
เผ่าเมืองกอง บ่าวสัญญาได้มาพออัน ผู้สาวชนเผ่าบรูนี่บ่อยากกลับเลยเมืองสนเนาะ
แม่
อยากอยู่เมืองนอกเลยครับ
อยากอยู่เมืองนอกเลย นี่พี่น้องตอนนี้เริ่มสิแล้วแล้วเนาะ เพิ่นว่าแล้วเริ่มสิแล้วแล้ว ในนี้จะเป็นน้ำกินของเขาเจ้าแต่พ่อแต่แม่ก็ว่าแม่เนาะ
แม่นแม่น
แม่
โดย
มันเป็นน้ำที่ ออก จากทีมเลยพี่น้อง
ทีนี้มันเป็น
ลมจุดนี้ตายเลยเด้อ
ตอนนี้ทั้งน้องๆเพิ่นก็สิได้กลับแล้วเนาะ สิได้กลับแล้วเพิ่นว่า
บ่าวดอก
สิได้กลับแล้วก็สิได้เมื่อย่างดีๆเด้อน้องอย่ามันลื่น
โอ้ น้องเพิ่นกลับแล้วพี่น้อง
ซาเวล บ่เคยหลบบ่ซาเวลแน่ๆเคย
เคย
เคยล้ม
และไผมาอันจมเจ้า ฮะ ลูกเอง โอ้เพิ่นว่าเคยแต่ว่าบ่มีไผจมดอกลูกเองเพิ่นว่า ทางขึ้นพี่น้องเนาะ สั้นขนาดเนาะ ทั้งน้องๆและพ่อแม่ก็มาอาบในนี้เนาะ โอ้จะหลายคนพี่น้องเนาะ มาอาบในนี้ เพิ่นว่าทั้งอาบทั้งกินบ่าวสัญญาเอ้ยว่ะ
ไปกับลังเลยวันนี้
ยากเอาเลย
สั้น สั้นขนาดพี่น้องเอ้ยทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นมันจะสั้น โอ้สาวงามเผาปรุพี่น้อง โสด 100% อันนี้ได้สันจักเปอร์เซ็นต์โสด
ลอย
100 โอ้50ให้ทีมงานโมพอได้บ่
100%
ได้
ได้สิให้ไผ
ใครก็ได้
ไผก็ได้
ไปก็ได้
ไผก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ทางขึ้นจะสั้นแห้งเลยเด้อ สั้นสุดยอดเลยพี่น้องหกขนาดทางไปอัน
โคตรยากเลย
เอาบ่คนทางป่านี่ เอาบ่คนทางป่า
เอา เอา
โอ้สิเอาไผระวังทีมงานบ่คอยนี่มาทางป่าซอย
ใครก็ได้
ไผก็ได้ บอกแล้วแหละเขาจะบ่ฮู้ชื่อ
เลือก เลือกเลย
จะเอาไผมาทาง
เลือกให้ผู้ใดมาทาง
เอาบาวบุญตาบ่
ทางแล้วก็เอาไว้เลยนะ
เอา
เอาบาวบุญตาเนาะ
เอาไว้เลยนะเนาะ
บาวบุญตามาทางซอยนี่เด้อเพิ่นว่า
ได้ได้ได้
เดี๋ยวว่าสิให้ FC บ่าวสัญญาก็ได้ มาทางซอยเพิ่นโอ้พี่น้องเอ้ย ฮอดทางดำแล้วเนาะ ฮอดทางดำหรือว่าทางปูย่างเนาะ นี่จะเป็นอันทางไปบ้านยังเกาะอันนี้ฮะ
อืม
บ้าน บ้านละเบง
บ้านละแบง บ้านอาไก่ใกล้ไปได้บ้านอาไก่
มันละใกล้ติ
บ้านละไกล
บ้านละไก่
มันละใกล้
ใกล้บ่แหละ
บ่ได้ไกลปานใดแบบ จักหลักเนาะ โอ้โห
บ่ฮู้ลัก
ประมาณ10ปลายก็
เพิ่นว่าบ่ฮู้ลักพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ลักประมาณ10ปลาย อาจารย์เพิ่นได้ว่า10ปลายนี่เนาะแต่ทางน้องเพิ่นบ่ได้ฮู้เพิ่นว่า
ประมาณ10ปลายลักเลยนะ
เขาเจ้าสิว่าเลยเฮ้ยบ่าวสัญญาว่าบ่ฮู้ลักหาว่า10ปลาย
กะตวงเอาเนาะ
กะเอาซื่อๆเนาะ
ประมาณ
โอ้นักบ่น้อง
หนัก
นักเอาบ่คนหาบซอย
เอา
เอาเพิ่นว่า เดี๋ยวอีกบ่ดนสิมีคนมาหาบซอยดอก โอ้พี่น้องเอ้ย
อยู่เนาะ เสียเอาบ่บาปพังไผมาซอย
อ้าว
เอาอยู่เนาะ
หนักแน่
ทางนี้เด้เอาบ่ผู้บ่าวมาซอย
คนสู่ชีวิตเลยพี่น้อง
เอา
เอามาอาสิหาบสิเอาซอย้
โอ เอาหน่อยไหม
อาสิหาบซอย
ให้หาบซอยบ่แหละ
ได้บ่
ไหน
เอาหาบหน่อยไหม
หาบได้บ่นี่
บ่าวผู้ไทยบ้านนาสแนว้สิหาบซอยน้องเพิ่นว่าเนาะโอ้อย่านำเฮียเด้
โอ
ตักมาใกล้เนาะน้องเนาะ มาฮอนนี้พัดว่าสิ
สิเหียบ่
เฮียเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง มีผู้บ่าวมาล้มอยู่บ่กลางคืน บ่มีเลย
มีผู้บ่าว
คอยฮู้ว่าเป็นหยังจังบ่มีบ่เจ้าล็อกประตูไว้แม่นบ่
บ่
จะอัดประตูไว้เขาเข้าบ่ได้แล้ว
เข้าบ่ได้ อย่าว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาล็อกประตูไว้บ่แม่นติ
แม่น
บ่
โอ้บ่เพิ่นว่าเนาะอันบ่าวผู้ไทย
แม่น
โดย
คันบ่ห้วยคันบ่ล็อกนี่สิอายสิมาได้มื้อแลง
<laughs>
ได้บ่
จะได้
ได้เนาะ เออสิมาล้มเด้มื้อแลง
มาล้มเลยบ่
ล้มแล้วก็คันว่าเพิ่นน้องเพิ่น้ว่าเปิดประตูไว้ก็สิเข้าเลยนะ
โอ สิเข้าเลย โดย
ร้อยได้ใจถึงในทีมงานเรา
อัน มีจักมันค่าเฮือนน้องแน่ๆมีจักมันค่าก็
มันจากหลังคาเฮือนอยู่ ประมาณ5 6ฮอดบ่
ฮอดบ่
ประมาณนั้นแหละ
ผู้สาวมันจักคน
ผู้สาว
ในหมู่
4-5 คน
4-5 คนอยู่บ้านนี้เนาะแต่บ้าน้น้อยๆเนาะอยู่นี่เนาะ
4-5 คนโอ แต่บ้านน้อยเนาะ
บ่มีผู้ชาย
บ่มีผู้ชายเลยเอ้าบัดนี้สิ
ผู้ชายสองคนสามคนนี่แหละสามคน
เอาบ่ได้บัดนี้สิเอาผัวบัดนี้สิได้สิบ่ได้ญาติกันบ่
ผู้ชาย <laughs>
หรือเอาผัวบ้านอื่นบ่
นี่คือเนาะฮอดเฮือนแล้วเพิ่นว่าฮอดเฮือนแล้ววันนี้สิได้ขึ้นเฮือนแล้วเด้อว่ะ
ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง
น้องเพิ่นสิได้ขึ้นเฮือนเลยพี่น้องหลังจากมาจากตักน้ำ อยู่ที่
เอาเบลเซากะ
ห้วยหองคลองบึ้งเนาะพี่น้อง
ตักน้ำ
ของภูเขาแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ได้จะบ่สาว
เขาเจ้าจะตักน้ำเนาะนี่พี่น้องเขาเจ้าจะตักน้ำมาไว้นี่เนาะ โอ้เพื่อสิฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่น้องเอ้ย
กะบ่แม่นธรรมดาเนาะจ้าเนาะ
บ่แม่นธรรมดาและก็บ่แม่นเรื่องง่ายอีกเนาะ
แม่น
น้ำกินน้ำใสเขาเจ้าจะไหว แบบระเบียบเหี่ยมหอยดีเนาะ
แม่น
โอ้
ฮอดเอาน้ำเพิ่นเถอะ
นี่พี่น้องฮอดเฮือนฮอดซ่านเพิ่น บัดนี้เฮาสิไปถามน้องๆเพิ่นว่าโสดแท้หรือบ่พี่น้องรอลุ้นนำกันเลย
เบลก็เป็นพี่น้องเด้
เป็นพี่น้องกันบ่นี่
แม่น
พี่น้องทางแม่บ่หรือว่าพี่น้องทางพ่อ
ทางพ่อ
ผู้ใดเป็นเอื้อยผู้ใดเป็นอันน้อง
ทางพ่อ
ข้อยเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยแต่ว่าลูกคนละพ่อละแม่เนาะ
แม่น
อ๋อ
หน้าตาคล้ายคือกันได้น้อง
หน้าตาคือกันกับบ่าวสัญญาเลยแม่นพี่น้องกันบ่
คือกันได้บ่
โอ้
คือทางไหนเฮา
เข้าจะเข้าแววกันได้นี่
โอ้พี่น้องเนาะ หลังจากมาจากตักน้ำเนาะบ่าวบุญตาเนาะแล้วก็ทั้ง
แม่น
เพิ่นกะนั่งล่มกับเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าโสด โสดคนละ100เนาะ คนละ100ก็เป็น200แต่ว่าสิแบ่งให้ทีมงาน50เพิ่นว่าเนาะ ใช่สิแบ่งให้ไผเบาบุญตาบ่
ยังเหลือ 50
แบ่งบ่อันซาเวลให้เบาบุญตา
แดง
แบ่
แบ่งให้50เนาะ
งให้เท่าไหร่
50
50และ50ได้สั่นเอาไว้เอง50สิให้ไผเอง50
คือบ่ให้ 100เลย
ให้เบาสัญญา
คือบ่ให้100เลย
คือบ่ให้100เลย
ให้50มันพอกระเทินได้ให้ 50
โอ้ นั่นแหละจังเขาเจ้าบ่ได้เข้ามาล่มน้ำเพิ่นเนาะเพราะว่าให้50และเขาเจ้ามาบ่ได้
เนาะ แม่นๆๆ
มันบ่ครบได้เนาะต้องให้100นี่พี่น้องสาวงามบันป่าเนาะสาวเบลกับสาวกะเนาะ
สาวกะเฮียนห้องใดล่ะสาวกะ
ม.4
ม.4 ปีนี้
ม .4
บ่ออกแล้วแต่ดน
โอ้ขอก็ม.4คือกันนะขอก็ได้
ออกแล้วเนาะ คือกันเลยแววคือกันอีก
คือกันเลย แววคือกันเลย
น้อง
แววคือกันเลยเพิ่นว่าเนาะเล่ากับเขาม.4อาจารย์นะสันเข้าห้องได้อาจารย์
ม.2
มาซองมัน
เออ
มาซองมาจ้ะ
เออ
โอ้มาซอง
บ่าวผู้ไทยนี่ได้สันเข้าห้องได้
ป .4
ข่อยม.4แล้วข่อย
ม.4คือกันโอ้ม.4อีกแล้วพี่น้องเนาะ
ม .4 กับลาวแล้วข่อย
คือกันเลยเนาะ น่าฮักน่าหยอกอลิเนาะ
เป็นแต่ม่วนเด้จ้ะเด้
เป็นตะมุ ตะมุตะมิอยู่เนาะ
คันฮอดหมู่บ้านนี่ผู้สาวบ่คุยเนาะ
คน
บ่คุยเนาะ
แม่นสาวชนบทโอ้สุดยอดหลายเลย
สาวงาม
สาวบ้านปะต้อยมีแต่ผู้งามๆในนี่หันผู้ชายมี2คนติ
สาม
3
สามคน
ยิ่ง
ผู้สาวได้สั่น
ผู้สาว สี่ห้าคน
ปอง
ที่หาคนเนาะ
โทสมาลายเลยพี่น้อง ผู้สาวลายแต่ผู้บ่าวบ่ลายเนาะ
ผู้บ่าวบ่ได้ญาติกันบ่มาลมแต่ละคืน
บ่มีฮอดผู้บ่าว
บ่มี
บ่มีผู้บ่าว
ผู้สาวเลยสิหยาดผู้บ่าว
<laughs>
บ่ได้ญาติกันบ่
ผู้บ่าวหน่อยผู้สาวลาย
ผู้บ่าวก็ญาติกันแหละญาติกันคือกันนั่นแหละผู้สาวก็ญาติผู้บ่าวก็ญาติกันมันน้อยเด้ มันบ่ซ้ำกันเด้
บ่สำคัญเจ้าบ่เจ้าเคยหยอกบ่ผู้บ่าวบัดเอง
เออ
แถวนี้เขาเคยหยอกบ่
บ่
บ่เคย แต่หยอกไกลเนาะ
แม่น
บ่เคยหยอก
บ่เคยหยอกพี่น้องเพิ่นว่า เมื่อยบ่น้องตักน้ำ
เมื่อย
เมื่อยเอาบ่ผู้บ่าวมาตักซอย บ่าวสัญญาสิบอกให้
เอา เอา
เอาเนาะ
บอก FC มาตักช่วย
สิบอก FC มาตักสวยบ่าวบุญตาก็ไปทางนั่นเด้อเพิ่นให้50แล้วก็ทางลงแน่
อืมโอเคสิจัดให้
จัดให้เนาะ
แม่น
บ่าวบุญตาก็ยังหนุ่มๆได้
อายุมัน18คือกันกับเจ้าแล้ว
18เท่ากันกับเจ้า
18ส่ำเดียวเลยกับเจ้าบ่บุญตาล
นี่พี่น้องตั้งเว้าหยอกน้องเพิ่นเนาะ
บ่าวผู้ไทยเด้ประมาณจักปี
บ่าวไทยยัง12ปีอยู่ยังน้อยอยู่
โอ้ <laughs> ยังน้อยอยู่เนาะ
โอ้ยังน้อยอยู่
บ่าวสัญญาได้จักปีบ่าวสัญญา11
9 ปี
19 ปีโอ้ 9 ปีพี่น้องเนาะเอา9
9 ปี
ปีก็จัดไป
เพิ่นยังน้อยกว่าอยู่เด้
ยังน้อยกว่า
บ่ น้องอันนี้นะ นี่จะเอิ้นยัง
หิงตักป้าเนาะ
หิ้งบ่ นะ
หึ
นะปลาเงียเนาะ
ปลา
ฮะ
ปลา
ปลา
ปลาอันนี้เป็นหิ้งพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเพิ่นว่าโอ้
บ่ได้ไปหาทำงานบ่ดอก
บ่
บ่มีบ่อนทำงาน
บ่มีไผสิเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่
โอ้
อยู่
ก็เรียกว่าบ่มีไผทำงานบ่มีบ่อนทำงานเนาะ
แถวนี้นี่สุดท้ายเขาบ่ไปบ่คือแถวนั่นเลยแถวทุ่งเพียงเขาไปทำงานเบิด แถวแบบนี้นี่ ยาก
ผู้สาวจะอยู่มั้ยเนาะ
แม่น จะอยู่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกมัน แล้วก็เอาผัวเนาะแม่นบ่
ค่าดองแพงบ่น้องแถวนี้
บ่รู้คือกัน <laughs>
เอาบ่เขาเจ้าแต่งกันได้ตามบ้านตามบ้านตามบ่เจ้าหูกันหันแพงบ่แหละ
บางก็แพงบางก็บ่
แพงกับบ่หันเท่าใดบ่ดู
บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่า ฮอดบ่20 ล้าน กว่า
บางก็ฮอด
บางบอนก็บ่ฮอด เจ้าได้สันสิเอาแพงบ่แหละ
ยังบ่รู้
ถามอีแม่เนาะ เพิ่นว่าถามอีแม่พี่น้องเนาะ ว้าว
ยังบ่ฮู้สิเอาแพงเฮ็ดได้บ่บุญตาสิมาขอได้ซะบัดนี้คันบ่ฮู้ธรรมดาต้องฮู้ก่อนเด้
เออ แม่นหั่นแหละ
สิเอาเท่าไหร่มันบ่บุญตานี่
ไก่หนึ่งโตหมูหนึ่งโต
ไก เอาบ่สาวเบล สาวเบลบ่ลืมชื่อ
ซาเบล
สาวเบลเอาบ่ไก่หนึ่งโต๊ะครับ ไก่หนึ่งโต๊ะมันบ่ได้ยากได้เนาะ
สิไปขอนำบ่าวสัญญาแล้วล่ะ
บ่าวสัญญาสิให้ฮอดช่องโต๊ะพุ่นเนาะสำหรับบ่าวบนตา
ไก่พุ่นเนาะ
เอามาขอผู้สาวได้พี่น้อง สาวเบล น่าฮักอหลีเจ้า แม่เฒ่า
นี่
แม่เฒ่า ค่าดองแพงบ่ลูกสาวนี่ แพงบ่ลูกสาวนี่
แพงอยู่กับลูก
เท่าไดค่าดองนี่พี่
สิเอาเท่าไร แม่เฒ่าสิเอาเท่าไรค่าดองลูก
เช้าเท่าไดค่าดองนี่
ว่าเอานะให้ที่เลี้ยงแม่แล้ว
อ๋อ
บ่เอาเพิ่นให้เลี้ยง
เพราะว่าเฮือนของไอ้แม่มีสองคนเนาะแม่เนาะ
เอา เพิ่นว่าบ่เอาเขาดอก
บ่มีพ่อ
ฮะบ่มีพอบ่น้องเบล
สาวเบลอยู่กับแม่สองคน
อยู่กับแม่สองคน อีแม่ว่าคันเอากับบ่ให้แต่งเลย
อืม
ว่าแต่เลี้ยงอีแม่
แม่น
จำได้บ่2,000 กีบจำก่อน 2,000 กีบเอาบ่ซาเบล
จำก่อนประมาณ20,000ก็ได้
20,000
20,000
20,000บ่มี20,000มีแต่2,000เอาบ่
สาว
จำก่อนแล้วก็ เราจะมาว่าตำลังเนาะ
โอ
สาวเบลก็
้
บ่แม่นลาวบ่มีพ่อลาวมีพ่อแต่ไอ้พ่อของลาวนั้นปะแม่
ปะกัน
ปะกันบ่
ปะกันแล้วก็ไอ้พ่อไปเอาเมียใหม่
อืม
ก็เลยสาวเบลอยู่กับแม่สองคนอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นน้องมีบ่ซาเบล น้องมีจักคน
น้อง
อืม
บ่มี
มีแต่
น้องบ่มี
ลูกกกกระเจ้า
เอื้อย
มีแต่เอื้อย
เออมีแต่เอื้อย
เฮาผัวเบิดแล้วเอื้อย
โอ
อ๋อ้
โดยโดยโดยอีพอมาตั้งเฮือนให้แล้วบ่จังเราเอาเมียใหม่
บ่
บ่แม่นเลิกแต่ละไก
อืม
เอง
โดยโดยโดย
อ๋อเซาเลยมาตั้งเองอยู่นี่เนาะ
โอ
อ๋อ้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้พันไผซอยน้อง
อยู่บ้านละไกแล้วก็พอเลิก
มีไผ
บ่มีไผเฮ็ดกับแม่สองคน โดยโดยโดย
อ๋อพ่อเพิ่นปะเนาะ
คืออีแม่เว้าง่ายๆว่าอีแม่ว่าคันว่าเอาน้องกับว่าแต่กลุ่มอีแม่แล้วก็พ่อนะเนาะ
อยู่นำกันแล้วเนาะ
จำก่อน2,000กีบได้บ่อีแม่ คือลูกลาบ่แม่เว้าเล่นี่
บ่สัญญาว่าสิจำก่อนเนาะ
เออแม่
ลูกลาโอ้ลูกเจ้าจักคนทั้งหมดนี่แม่
สี่คน
สี่คนผู้ชายจักคน
คนเดียว
ชายคนเดียวเนาะ อันนี้คือลูกสาวลาโอ้พ่อก็ฮักแม่ก็ฮักได้พี่น้อง ค่าดองก็แพงพร้อมแต่ว่าจำก่อน2,000กีบสิจำให้ FC ดอก
จำก่อนเนาะ
จำก่อนสาวกะได้สั่น จะไล่บุคคลในเฮือน
กัน 8 คน
8 คนโอ
แปดคน
8 คนโอ้ห้ลายเนาะ
8 คนสาวกะเนาะ
น้อง น้องเจ้าก็มีเนาะสกะเนาะผู้สาวเนาะ
แม่น
อ๋อ
ใหญ่ส่ำกัน
ใหญ่สำคัญนี่ซื้อไปได้อีก
อ๋อ
อาวี
อามี
อา
อาวี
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 แม่น แซงอาวี
โอ้ซื้อมวนเนาะ
แสงลาวี
แสงละวี
โอ้นางแสงลาวี
โอ้โถซื้อมวนเลยนี่คือสิงามเนาะคนเนาะคันไปเห็น
ไม่ถูก
แสงละวีแบบซื้อในอันละครเลยพี่น้องเนาะ
เนาะ
แสงละวี
ชื่อดาราพุ่นน่ะนี่
โดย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 แม่นและซื้อดารา
โอ้ งามงาม
ซาเบลสกะ อ้ายเขาถามในหมู่บ้านของเจ้านี่ไปลมผู้สาวนี่ขึ้นได้บ่อยู่เฮือนบ่
บ่ได้
อ้าวบัดอ้าย
บ่ได้
ขึ้นบ่ได้บ่
นี่ได้สั่น
กลางเว้นนี่ขึ้นได้เนาะ
ขึ้นได้บ่แบบนี้
แม่นกลางเว็นขึ้นได้
แต่กลางคืนนี่ขึ้นบ่ได้เนาะ
โอ้
บ่ได้
อ้าวกลางคืนมาล่มผู้สาวอยู่เท่าได๋ซะ
อยู่ตาราง
อยู่ตาราง
แม่น
มันบ่หนาวบ่น้อง
หนาวกะ <laughs> อดเอาเลย
หนักอดเอาแล้วเนาะ
โอ้ลม
ถือผ้าห่มลงไปได้บ่
บ่ได้
อ้าวต้มซื่อๆได้ โอ้พี่น้องนี่คือชนเผ่าแถวนี้อันบางบ้านก็ยอกทั้งเฮือนเนาะบางบ้านก็ยอกตารางเนาะคือบ้านเซากะเซาอันนี้นี่
มีแต่เอาเสื้อแหละ
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้พี่
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้เนาะ
น้องเอ้ย
มันสิแตกต่างประเพณีเนาะ
บัดอัน
อันคันผู้ใดอยากมาหยอก
บัดอันสาวจอยสาวอ้อยบัดขึ้นได้เด้เนาะ
ขึ้นได้ฮะ
จาน
ขึ้นได้เนาะ
คันผู้ใดอยากมาหยอกน้องๆต้องมาเดือน4เดือน5เด้อพี่น้อง
อืม
เพราะว่ามันบ่หนาวช่วงนั้นมาหยอกตารางได้เนาะ บาสัญญาบอกได้เลยว่าคันมาเดือน3เดือน2นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวบ่ให้เว้า
อืมมาบ่ได้แล้วเนาะ
มาบ่ได้แล้ว
มาบ่ได้ เจ้าซื้อกระแจไว้นี่เด้อ ไปหลอกอันทางเขาหั่นเพราะว่ามันหนาวเด้ผู้บ่าวสีแข้ง ตั้งหยอกน้องเพิ่นพี่น้องน้ำจิตน้ำใจเนาะให้สาวหยังเกาะ
ซาเบล
เศร้า
สาวอาเบลคนงามแล้วก็สาวกะ
สาว กะ
เนาะ คนละ50,000น้ำจิตน้ำใจเนาะบ่าวบุญตาเนาะ
แม่น
แม่น
บ่าวอันผู้ไทยบรรณาสแนลเนาะ
แม่นแม่น
ครั้งแรกเนาะที่ไปเยี่ยมสาวเบลสาวกะสาวกะ
ครั้งแรกมาเยี่ยมสาวๆพอได้ให้น้องซื้อบัตร
ทีมงานให้ทีมงานเฮาก็ให้ซื้อบัตรเนาะ
ซื้อบัตร ซื้อบัตร คือกันบ่แถวนี้ ซื้อบัตรแล้วอย่าลืมแชทหาอ้ายเด้ออุ้ยบ่แม่น
แม่
เออ
เออ
แชทหา FC ในเด้อเนาะ
เออ
จัดหา FC
เนาะบ่าวบุตตาเนาะ
<laughs> แม่น
เอา เจ้าอันนี้
ขอบใจ ขอบใจ
ขอบใจคอยอันสิจำค่าดองได้50นี่ได้
จำไว้เนาะคนละ 50
ได้บ่ ได้บ่แหละได้โอ้เอาอันนี้คือมอบให้น้องเพิ่นอันซื้อบอกซื้อบัตรเนาะบ่าวบุญตาเนาะ
ครับผม
เพราะว่าด้นๆเฮาได้มาที่บ้านนั่นก็บ้านปะตอยเนาะ
แม่น
สาวงามแห่งบ้านป่าคือบ่าวสัญญามาจากเมืองส้นพี่น้องมาพอซึกใหญ่เลยเด้อนี่ได้
แม่
สาวงามแห่งบ้านป่า
สาวงามเนาะสาวงามบ้านป่าเนาะ
เอาบ๊ายบายน้อง
บ๊ายบาย
โอ้บัดนี้อ้ายสิได้ลาก่อนเด้อ
โดย
ลาน้องไปเป็นทหารพันธะก่อน เอาพี่น้องวันนี้เฮาสิได้ล่าน้องๆเพิ่นแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่าวสัญญาสิได้อำลาพาจากพี่จากน้องเนาะจากสาวบันป่าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบันชวนบ๊ายบายบ๊ายบาย